จะชี้เป้าขยสกอร์กับแนวทางลูกหนังสุดไฉไลที่จะมีให้กันทุกค่ำคืนทางแอดตูนสามสามชมรมจ่าแตงนะครับฟุตบอลเมื่อค่ำคืนนี้แนวทางลูกหนังของพวกเรานั้นก็ถือว่ามาตามนัดหลากต่อหลายคู่ก็ว่าได้นั่นเองนะครับโดยเฉพาะในส่วนของหน้าช่องของเรานะครับที่เป็นคลิปประจำวันเนี่ยก็ต้องบอกว่ามาแทบจะทั้งสามตัวเลยนะครับอาจจะมียกเพียงแค่คู่ของวิมเบิลดันกับพอร์ตเวลที่เสมอนะครับแต่ถ้าว่านอร์เวย์แล้วก็อิรักนั้นก็มาตามนัดแล้วก็มาตามเป้าทั้งสองคู่เลยก็ว่าได้นะครับแม้ว่าจะเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่แนวทางสุดไฉไลนั้นอาจจะไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายก็ตามแต่แต่ในชมรมของเราก็ยังถือว่าทำงานอยู่นะครับโดยในส่วนของ แนวทางที่แบบว่าผสมโรงกันนั่นเองนะครับสามตัวที่มาแบบตรงๆไม่ว่าจะเป็นนอร์เวย์กับชุดโครงการนอร์เวย์ตุรกีแล้วก็อิรักนะครับผมก็ถือว่าเป็นชุดโครงการที่ยอดเยี่ยมออกมากเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับเมื่อคืนนี้ใครที่อยู่ในชมรมของพวกเราแล้วก็ติดตามพวกเราแล้วก็โอ้โหบอกเลยว่านี่เป็นแนวทางที่ยอดเยี่ยมมากๆแม้ว่าตัวสุดไฉลายนั้นอาจจะไม่ได้มาตามเป้าหมายอย่างเช่นโปรตุเกสก็ตามแต่นะครับที่น่าเสียดายมากๆที่แพ้ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งแต่ก็ยังมีตัวที่เน้นเป็นพิเศษอย่างอ่าอ่านะครับผมที่ค่อนข้างที่จะมาเน้นก็อ่าเขาเรียกว่ามาตามนัดนั่นเองนะครับดังนั้นก็ไม่อยากให้พลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับเมื่อวานนี้ก็มีทั้งฟุตบอลโครงการที่โอ้โหบอกเลยว่ามาเต็มๆหนึ่งโครงการนั่นเองนะครับอยากจะให้ติดตามไว้ที่ชมรมจ่าแตงแอดตูสามสามเข้าไว้นะครับบอกเลยว่านานาทัศนะมาจากผมเองจ่าแตงนะครับที่จะมีทั้งฟุตบอลสดนะครับแล้วก็ฟุตบอลสุดไฉไลที่จะมีให้ทั้งวี่ทั้งวันนั่นเองนะครับดังนั้นวันนี้ตามกันต่อในค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับก็ยังอยู่ในกรอบของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปอยู่นั่นเองนะครับไปกันที่คู่ของกลุ่ม G นะครับเนเธอร์แลนด์พบกับฟินแลนด์ครับก่อนเริ่มเกมนี้ก็เป็นทางฝั่งของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ที่สามสกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับซึ่งต้องบอกว่าเนเธอร์แลนด์ช่วงนี้ผลงานค่อนข้างโดดเด่นมากๆเลยก็ว่าได้นะครับชนะสี่เสมอหนึ่งไม่แพ้ใครนะครับลงสนามเกมนัดล่าสุดนะครับในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกลุ่มนี้นะครับก็บุกไปถล่มมอนต้าสี่ประตูต่อศูนย์ครับโดยที่ทางฝั่งของเนเธอร์แลนด์นั้นก็มีสิบสามคะแนนด้วยกันจากการลงสนามห้านัดนะครับก็ไม่แพ้ใครในกลุ่มนี้แล้วก็มีโอกาสที่จะคว้าตั๋วเข้ารอบอัตโนมัติด้วยอีกต่างหากนะครับส่วนทางฝั่งของฟินแลนด์นะครับห้าเกมหลังสุดทุกรายการครับผลงานช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าที่ควรครับชนะแค่สองเกมเท่านั้นแล้วก็แพ้ไปถึงสามเกมด้วยกันนะครับลงสนามเกมนัดล่าสุดนะครับในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกลุ่มนี้ก็เปิดบ้านเฉือนลิทัวเนียไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับโดยที่พวกเขานั้นณขณะนี้อยู่อันดับที่สามนะครับมีสิบคะแนนมีคะแนนเท่ากันกับฟินแลนด์นะครับที่คว้าอยู่อันดับที่สองนะครับแต่เรื่องของประตูได้เสียนั้นแย่กว่านะครับแล้วก็เตะมากกว่าหนึ่งเกมดังนั้นโอกาสที่ฟินแลนด์จะลุ้นเข้ารอบสุดท้ายนะครับรวมไปถึงการลุ้นตั๋วเพลย์ออฟนะก็ยังค่อนข้างที่จะเหนื่อยเอาการอยู่นะครับผมทั้งฝั่งของเนเธอร์แลนด์อยู่อันดับที่เจ็ดของ ranking ฟีฟ่า ส่วนฟินแลนด์อยู่อันดับที่ เจ็ดสิบเอ็ด ของ ranking ฟีฟ่าครับในแง่ของ Head to Head ก็เป็นเนเธอร์แลนด์ที่ดีกว่านะครับชนะสี่อาชนะ ห้า จากการเจอกัน ห้า นัดหลังสุดนะครับโดยที่ทางฝั่งของลิทัวเนียอ่าขอไปครับฟินแลนด์ไม่สามารถเอาชนะได้เลยนะครับเกมแรกที่เจอกันในกลุ่มนี้ก็เป็นเนเธอร์แลนด์ที่บุกไปเอาชนะได้ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับแม้ว่าเนเธอร์แลนด์จะเป็นทีมที่มีเกมรุกจัดจ้านก็ตามแต่นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าฟินแลนด์ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นทีมหนึ่งที่แพ้คู่แข่งค่อนข้างจะยากเช่นเดียวกันนะครับแม้ว่าจะไม่สามารถเก็บผลการแข่งขันได้ก็ตามแต่นะครับแต่ก็มักจะแพ้คู่แข่งไม่ขาดถึง สอง สกอร์ ซึ่งโจทย์คู่นี้นะครับก็ก็คือเนเธอร์แลนด์ต้องอต้องยิงทะลุถึง สาม สกอร์ด้วยกันมีโอกาสที่เนเธอร์แลนด์จะยิงได้เพียงแค่ สอง สกอร์สูงมากครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่ฟินแลนด์ครับคิดว่าบุกไปแพ้ไม่ถึงไม่ถึงสองประมาณ สอง สกอร์ด้วยกันครับไปกันที่คู่ของกลุ่ม L นะครับผมหมู่เกาะฟาโรพบกับเช็คครับผมคู่นี้ก่อนเริ่มเกมก็เป็นเช็คนะครับผมที่ สอง สกอร์อ่ะขอสองขอครับหนึ่งสกอร์เสียหายต้องเป็นถึง สอง สกอร์ด้วยกันนะครับต้องไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับว่าในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ปีนี้นะครับผมครั้งนี้เนี่ยหมู่เกาะฟาโรถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะครับชนะถึง สาม เกมด้วยกันแล้วก็แพ้ไป สอง เกมครับโดยที่เกมนัดล่าสุดเปิดบ้านถล่มมอนเตเนโกรไป สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับโดยที่ณขณะนี้นะครับทางฝั่งของหมู่เกาะฟาโรนั้นมีลุ้นนะครับในการคว้าตั๋วเพลย์ออฟด้วยอีกต่างหากด้วยนะครับแม้ว่าในแง่ทฤษฎีจะยังยากก็ตามแต่นะครับโดยที่ณขณะนี้พวกเขามี เก้า คะแนนจากการลงสนาม หก นัดนะครับตามหลังเช็คนะครับทีมที่เจอในวันนี้เนี่ยอยู่เพียงแค่ สี่ คะแนนเท่านั้นเองแต่การแข่งขันก็เหลืออีกเพียงแค่ สอง นัดเท่านั้นนะครับดังนั้นก็ยังค่อนข้างที่จะต้องลุ้นเหนื่อยอยู่พอสมควรสำหรับทางฝั่งของหมู่เกาะฟาโรครับส่วนเช็คนะครับผม ห้า เกมหลังสุดทุกรายการผลงานช่วงนี้นะครับก็หนักไปทางเสมอนะครับชนะ สอง เสมอสอง แพ้ หนึ่ง เกมโดยที่เสมอมา สอง เกมติดต่อกันครับลงสนามเกมนัดล่าสุดเปิดบ้าน เสมอโครเอเชียไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์นะครับโดยที่เช็คนะครับก็อย่างที่ทราบกันดีว่าเป็นรองจ่าฝูงอยู่มี สิบสาม คะแนนนะครับซึ่งณขณะนี้เช็คก็มีลุ้นในเรื่องของการเข้ารอบอัตโนมัติด้วยอีกต่างหากเพราะว่ามีคะแนนเท่ากันกับโครเอเชียแต่ทว่าประตูได้เสียแย่กว่าแล้วก็เตะน้อยกว่า หนึ่ง เกมอีกด้วยนะครับโดยที่ทางฝั่งของ มูกาฟาโลอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ของโลกนะครับส่วนเช็คอยู่อันดับที่ สามสิบเก้า ของโลกครับในแง่ของ head to head ก็เป็นเช็คที่ดีกว่านะครับผมชนะมา ห้า นัดรวดจากการเจอกัน ห้า นัดหลังสุดนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าณขณะนี้หมู่เกาะฟาโรถือว่าเป็นทีมที่แพ้ยากเอามากเลยก็ว่าได้และก็ที่สำคัญนะครับพวกเขา เล่นในบ้านของตัวเองณขณะนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมแม้ว่าเกรดบอลของเช็คจะดีกว่าก็ตามแต่แต่คู่นี้มีโอกาสที่จะออกเสมอกันสูงมากๆนะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่ทางฝั่งของหมู่เกาะฟาโรครับคิดว่ามีเซอร์ไพรส์พอที่จะไม่แพ้ในเกมค่ำคืนนี้หรือถ้าแพ้อาจจะแพ้เพียงแค่สกอร์เดียวแล้วก็ได้สักครึ่งหนึ่งก็อย่างดีครับไปกันที่คู่ของเดน กลุ่ม C นะครับผมเดนมาร์กพบกับกรีซครับคู่นี้ก่อนเริ่มเกมก็เป็นเดนมาร์กที่ หนึ่ง สกอร์ไม่ได้ไม่เสียต้องไปถึง สอง สกอร์ด้วยกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เดนมาร์กนะครับเกมรุกจัดจ้านออกมามากเลยก็ได้ผลงานก็ยอดเยี่ยมชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ไม่แพ้ใครครับเกมล่าสุดบุกถล่มเบลารุสมา หก ประตูต่อศูนย์นะครับซึ่งครั้งนี้ครับหนุ่มเดนมาร์กก็มีโอกาสในการเข้ารอบสุดท้ายมากๆแล้วนั่นเองนะครับมี เจ็ด คะแนนจากการลงสนาม สาม นัดนะครับผมก็ต้องบอกว่ากลุ่มนี้จะเป็นการสู้ชิงตัวรอบสุดท้ายนะครับระหว่างเดนมาร์กกับสกอตแลนด์นั่นเองนะครับส่วนฝากฝั่งของกรีซนะครับผม ห้า เกมหลังสุดทุกรายการผลงานช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับโดยเฉพาะในศึกฟุตบอล โลกรอบคัดเลือกกลุ่มนี้นะครับเพราะว่าพวกเขานั้นชนะแค่ชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็แพ้มา สอง เกมรวดนะครับเกมนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะบุกไปพ่ายแพ้ต่อสกอตแลนด์ หนึ่ง ประตูต่อสามนะครับโดยที่ณขณะนี้กรีซอยู่อันดับที่ สาม ของตารางคะแนนมี สาม คะแนนเท่านั้นเองนะครับก็ต้องบอกว่าดูแล้วค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าโอกาสในการลุ้นเข้ารอบต่อไปก็น่าจะยากอยู่พอสมควรนั่นเองนะครับสำหรับทีมชาติกรีซนะครับโดยที่ณขณะนี้นะครับทางฝั่งของเดนมาร์กก็อยู่อันดับที่หนึ่งขอไปครับอยู่อันดับที่ ยี่สิบ ของ ranking ฟีฟ่านะครับส่วนกรีซอยู่อันดับที่ สี่สิบ ครับในแง่ของ head to head คู่นี้เป็นเดนมาร์กที่ดีกว่าเล็กน้อยชนะ สอง จากการเจอกัน ห้า นัดหลังสุดโดยที่กรีซนั้นชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งต้องบอกว่าเดนมาร์กดูแล้วค่อนข้างที่จะเหนือกว่าและที่สำคัญณขณะนี้เกมรุกก็ดูจะมีความหลากหลายมากๆเลยก็ว่าได้นะครับแถมวันนี้เล่นในบ้านด้วยบอกเลยว่า หนึ่ง สกอร์การันตีมี สอง เม็ดอย่างแน่นอนสำหรับเดนมาร์กเชียร์ไปที่เดนมาร์กได้เลยครับสามตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงชอบเลยนะครับก็มีทีมชาติฟินแลนด์ครับมีหมู่เกาะฟาโรแล้วก็ทีมชาติเดนมาร์กครับขอบคุณทุกการติดตามฝากกันด้วยที่ชมรมจ่าแตงแอดตูนสามสามนะครับบอกเลยว่าชมรมของพวกเรานั้นมีทั้งฟุตบอลสดฟุตบอลสุดไฉไลนะครับกันให้ทั้งวี่ทั้งวันนานาทัศนะก็มาจากผมเองครับจ่าแตงยังไงก็ฝากกันด้วยที่แอดตูนสามสามชมรมจ่าแตงครับ